จากคนเมา เหมือนจากจิตใจ ฉันชอบคนไทย ชอบคนไทย ชอบคนไทย
ครับ อ้าว เริ่มเอ่อประกวดรอบที่สองแล้วนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาในห้องได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
อ่านั่งประจำที่
นั่งประจำที่แล้วนะครับหยุดการถ่ายทำภาพยนตร์ทุกชนิดนะครับ เป็นผลต่อการให้คะแนนนะครับ แล้ว นามัสเตนามัสเต
โอ้โห
การพูดถึงอัดของ
ไม่มีใครยอมใครเลย
กรุณานั่งนะครับกรุณานั่งนะครับ
อย่าตื่นเต้นไป
ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ ผู้เข้าประกวดทุกท่านกรุณาเข้าห้องนะครับเราจะปิดห้องนะครับผม รอบนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า ไม่มีใครยอมซึ่งกันและกันแล้วก็มีของขวัญพิเศษ ที่จะมอบให้กับเจ้าภาพด้วยในวันนี้นะครับสักครู่นะครับ แล้วก็มีโชว์นะครับของผู้ร่วมด้วยนะครับ นะครับ ครับเอ่อขอเรียนเชิญครับมารับโคนนะครับ เข้าห้องได้นะครับอุณวังครับผู้ตายติดหางครับติดหางครับ ติดหางครับติดหางครับ นะครับ
อ่าจับจองที่นั่งกันเลยนะคะ
จริงๆครับผมมีอะไรพิเศษให้น้องให้ไม่ใช่ผมครับมีคนบางคนเขาจะมอบอะไรพิเศษให้กับ ท่านเจ้าของวันเกิด และก็ ฟังผมด้วยนะครับข้างหลังนะฟังด้วยนะครับมีผลต่อคะแนนนะครับ มีผลต่อคะแนน โอ้โหคุยกันไม่สนใจพิธีกรเลย
เดี๋ยวมีงอนนะ
เดี๋ยวนี้มันนะฮะ
ตัดคะแนนเลย
ตัดคะแนนเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
สาวอเมริกาเนี่ย
ร้อนนะตรงนี้คุณเย็นนะผมว่าร้อนมากเลยจะบอกให้รู้ไว้ซะนะครับอันนั่งสิคะไหว้แล้วพี่นั่งเลยครับนะผมไหว้แล้วผมไหว้แล้ว นะ จี
บางคนเขานั่งไม่ลงเขาติดสูง
เออ โอ้โหผมสมมติดู งานของผมนี่แบบ
โอ้ย วิวิธีนั่งนะ
นะครับโอ้โห
ก่อนแล้วเอากระโปรงค่อมเก้าอี้
ครับผม โอ้ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่นะครับ
เอากระโปรง
นะครับอ่ะเรียบร้อยยังครับนะครับข้างนอกเรียบร้อยไหมฮะคืออย่างนี้นะครับวันนี้ โอ้สาธุสาธุนะครับที่สุดนี้นะครับ
อ้าวละ
นะครับคุณนกครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะถึงพิธีการสำคัญวันนี้ นะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณนกนะครับใส่ยิกในวันนี้ มีเพื่อนที่รักคุณนกมากมายนะครับ นะครับมี สิ่งที่อำนวยอวยพรนะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อันนี้
นะครับ
อันนี้
มาโปรเทคคุณมาอวยพรให้คุณโดยนะครับ ให้ของขวัญวันนี้จากนางรำ ที่พิเศษที่จะมาอวยพรนะครับในภาค
อ๋อเหรอ
กฤษดาอภินิหารถูกต้องนะครับ
สีแดงมันใหญ่เจ้าใส่
มันเป็นพิเศษให้คุณคนที่จะมอบรางวัลพิเศษของขวัญพิเศษในวันเกิดให้คุณในวันนี้ก็คือ
อันนี้ก็ไม่นี่
คุณจิ๋มครับขอเสียงปรบ
ย่นข้างหลัง
โอ้
มือให้คุณจิ๋มหน่อยครับ
ขอบพระคุณ
นี้เป็นของขวัญจากคุณจิ๋มนะครับที่มอบให้เพื่อนรักคุณนกกี้นะครับอ่ะขอ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ไม่รักเลยเหรอครับ สักนิดหนึ่งนะครับขอเสียงนิดนึงไม่มีผลต่อคะแนนนะครับ
ไม่มีอะไรจะมอบให้
ค่ะ เงินก็ได้นะ ขาดเงินอยู่
สำหรับ support งานในคืนนี้
เดี๋ยวจะมีละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณรับพรจากงานวันเกิดของคุณได้ณตอนนี้เลยครับ
นี่สวยไหม สวยมากเลยพี่
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอปรบมือกับ โชว์พิเศษนะคะ
ตอนนี้จะมีโชว์พิเศษนะคะลำไทยค่ะ
กฤษดาอภินิหารครับ
ปรินสวัสดีค่ะ มะลงเจ้าชาย จะมีลำไทยนะคะ สวยมากเจ้าชายดูนะ ลำอวยพรค่ะ มาแล้วค่ะ เย้